โรงงานผลิตถาดสี่เหลี่ยมนี้ ควรทำแบบมีฝามาตั้งนานแล้ว มันดีมากเลย ดูสิฝาปิดได้แบบนี้ ไม่ต้องใช้ฟิล์มถนอมอาหารแล้ว ลูกค้าที่ซื้อไปก็รู้ว่า คุณภาพมันดีแค่ไหน หนาเป็นพิเศษ และไม่มีตะเข็บเลย มีฝานี้ดีจริงๆ ดูสิฤดูร้อนนี้ ไม่ต้องกลัวแมลงอีกต่อไป ฝาปิดแบบนี้ ใส่ในตู้เย็นไม่มีกลิ่นปะปนกัน และสามารถซ้อนกันเป็นชั้นๆได้ วิธีนี้ใช้งานได้ดีจริงๆ คุณสามารถใช้ที่บ้านเพื่อใส่ผลไม้ หรือทำสลัด ใส่อาหารซุป หรือใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ได้ ดูสิใช้ทำอะไรก็ดีทั้งนั้น
วันนี้ถ้าเห็นวิดีโอของฉันรีบซื้อเร็ว ราคานี้ถูกมากๆจริงๆ ไม่เพียงแต่ไม่มีผลกำไรแล้ว ยังอุดหนุนเพิ่มอีกด้วย วันนี้ถ้าคุณสามารถจับจองได้ โชคดีมากเลย ถาดสแตนเลสสี่เหลี่ยมนี้ ครูใช้แล้วคุณภาพดีมาก ใหญ่ขึ้นหนาขึ้น ไม่ว่าจะใส่ผักผลไม้ หรือทำสลัด หมักเนื้ออะไรก็ดีทั้งนั้น ปิดฝาแล้ว ป้องกันกลิ่นและฝุ่นได้ และยังประหยัดพื้นที่ในตู้เย็น ไม่ว่าคุณจะไปแคมปิ้งหรือปิกนิก ใส่อาหารก็สะดวกดี เมื่อไม่ใช้ สามารถซ้อนกันเก็บได้ สำคัญที่สุดคือ วันนี้ราคาดีมากจริงๆ เหลือฝาอีก 2 อัน ลิงก์ด้านล่างจัดเตรียมไว้แล้ว มีจำนวนจำกัด คนที่ต้องการรีบไปซื้อเร็ว
ถาดสี่เหลี่ยมสแตนเลส 316 นี้มีคุณภาพดีมาก ลองฟังเสียงหนาของมัน คุณภาพดีเป็นเรื่องรอง มันยังลึกอยู่ ปกติใส่ผลไม้ผัก อบเค้ก หรือใช้เป็นถาดเตรียมอาหาร เมื่อไม่ใช้สามารถซ้อนกันเก็บ ประหยัดพื้นที่ โรงงานผลิตถาดสี่เหลี่ยมนี้ ควรทำแบบมีฝามาตั้งนานแล้ว ดูสิดีขนาดไหน ฝาปิดได้แบบนี้ ไม่ต้องใช้ฟิล์มถนอมอาหารแล้ว ลูกค้าที่ซื้อไปก็รู้ว่าคุณภาพมันดีแค่ไหน หนาพิเศษ และไม่มีตะเข็บเลย มีฝานี้ดีมากจริงๆ ดูสิฤดูร้อนนี้ไม่ต้องกลัวแมลงอีกต่อไป ฝาปิดแบบนี้ ใส่ในตู้เย็นไม่มีกลิ่นปะปนกัน และสามารถซ้อนกันเป็นชั้นๆได้ วิธีนี้ใช้งานได้ดีจริงๆ ที่บ้านสามารถใช้ใส่ผลไม้ หรือทำสลัด ใส่อาหารซุป หรือทำบาร์บีคิว ใช้แล้วสบายใจ
บางคู่แข่งน่ารังเกียจจริงๆ ถาดสแตนเลสสี่เหลี่ยมนี้ ต้องขายราคาต่ำกว่าฉันใช่ไหม ยังไงก็ตามสต็อกของฉันเหลือน้อยกว่า 200 ชิ้นแล้ว วันนี้ลดราคาขาดทุน ปรับราคาและส่งฟรีถึงบ้าน วันนี้ถ้าเห็นวิดีโอของฉันรีบซื้อเร็ว ราคานี้ต่ำสุดแล้ว ไม่มีผลกำไรเลย และวันนี้ถ้าคุณสามารถจับจองได้โชคดีมาก ลิงก์ด้านล่างจัดเตรียมไว้แล้ว มีจำนวนจำกัด คนที่ต้องการรีบไปซื้อเร็ว